ใครที่กำลังมองหาฟิล์มสำหรับหน้าจอ iPhone สักแผ่นหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าไปจนถึงรุ่นล่าสุดอย่าง iPhone 14 นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นที่จะออกมาต่อๆไปนะครับ พื้นผิววัสดุแบบไหนดีนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้นะครับ มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมกี้จาก Gadgetzone นะครับผม จากที่เกริ่นไปนะครับว่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าฟิล์ม iPhone เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะจำแนกประเภทของฟิล์มเนี่ย ตามวัสดุที่เอามาผลิตทำฟิล์มนะครับ โดยหลักๆเนี่ยในตลาดมันจะมีอยู่ประมาณ 4 ชนิดด้วยกันนะครับ นั่นก็คือฟิล์มแบบ PET นะครับ หรือว่าฟิล์มใสฟิล์มด้านที่เรารู้จักกันนะครับ ฟิล์ม Hydrogel หรือว่า TPU นะครับ แล้วแต่จะเรียก ฟิล์ม Acrylic นะครับ หรือ PMMA นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นฟิล์มแบบกระจกนิรภัยนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดด้วยกัน 3 ตัวนะครับ ก็คือ Hydrogel Acrylic แล้วก็ตัวกระจกนิรภัยนะครับ เพราะว่าแบบใสแบบด้านเนี่ยอาจจะขอข้ามไป เพราะว่าในปัจจุบันจะไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะครับผมก็เลยจะขอพูดแค่ 3 ตัวครับครับก็มาเริ่มกันที่แบบแรกนะครับ ก็คือฟิล์มแบบ Hydrogel นะครับหรือว่า TPU นะครับกลุ่ม Hydrogel เนี่ยก็ค่อนข้างเข้ามาแทนที่แบบใสแบบด้านปกติไปแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ โดยลักษณะฟิล์มเนี่ยมันก็จะมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ แล้วก็ตามร้านเนี่ยเขาก็จะเข้าเครื่องตัดฟิล์มนะครับ ออกมาเป็นรุ่นๆตามที่เราต้องการนะครับผมตัวข้อดีของ Hydrogel เลยนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ เนี่ยนะครับเนื้อฟิล์มจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใสๆบางๆนะครับ ก็คือใสบางน้ำหนักเบานะครับ เหมาะกับผู้ใช้ที่ไม่ต้องการให้มีอะไรมาหนาๆเทอะทะอยู่บนหน้าจอนะครับผมเรื่องการกันรอยเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยการกันกระแทกเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อเทียบกับพวกกลุ่มฟิล์มกระจกนิรภัยเนี่ยตัวเนี้ยคนจะชอบใช้เพราะว่า1คือ เวลามันตกทำตกนะครับทำเครื่องตกเนี่ยตัวมันจะไม่มีการแตก ไม่มีการร้าวนะครับ มันใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมสำหรับเรื่องการทัชสกรีนนะครับ หลายคนอาจจะกังวลว่าไอ้ตัวนี้มันจะทัชลื่นไหมนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยฟิล์มแบบ Hydrogel หรือว่า TPU เนี่ยได้ทำการพัฒนามาอย่างดีแล้วครับ เคลือบสารอย่างดี เคลือบสารให้ผิวเนี่ยค่อนข้างลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทัชสกรีนเนี่ยค่อนข้างทำได้พอๆกับตัวกระจกนิรภัยเลยครับสำหรับข้อเสียของตัวฟิล์ม Hydrogel นะครับ ด้วยความที่ตัวมันเองเนี่ย มีค่ากันรอยค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3S ถึง 5S เท่านั้นนะครับทำให้เวลามีอะไรมาขีดข่วนโดนผิวของมันเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นรอยแบบขนแมวอะไรอย่างเงี้ยครับผม เวลาใช้ไปนานๆก็อาจจะเกิดรอยขนแมวได้นะครับ แต่มันก็จะมีฟิล์ม Hydrogel ที่เกรดดีหน่อยนะครับ ที่จะมีคุณสมบัติในการฟื้นฟู รักษาตัวเองนะครับทำให้รอยเนี่ยมันจางมันตื้นลงได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของพรีเมียม Hydrogel อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็สามารถหาดูได้นะครับผมแต่ทั้งนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับราคาของฟิล์ม Hydrogel เนี่ยมันก็ไม่สูงมากนะครับสำหรับคนที่ใช้เนี่ยก็ใช้กันได้ยาวๆเลยครับ คุ้มค่าไม่ต้องกลัวว่าจะแบบตกแตกภายใน 1 สัปดาห์หรือว่าอะไรเงี้ยครับก็คือใช้ไปยาวๆ อยากเปลี่ยนก็ค่อยมาเปลี่ยนนะครับในราคาที่สามารถเปลี่ยนได้บ่อยๆครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยก็ได้ ก็มากันที่แบบที่2นะครับโดยผมจะขอมาพูดถึงตัวกระจกนิรภัยกันก่อนนะครับผมกระจกนิรภัยนะครับก็ถือว่าเป็นแบบที่ได้รับความนิยมที่มากที่สุดในตลาดนะครับผมเพราะว่าตัวกระจกเนี่ยมันก็จะเป็น feeling เดียวกับการใช้งานเหมือนจอเปล่าๆนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีเกราะป้องกันเสริมเข้ามาอีกหนึ่งชั้นนะครับทีนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีกระจกอยู่หลากหลายมากเลยนะครับราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันเนี่ย ซึ่งมันก็มีความแตกต่างกัน ในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปอธิบายกันนะครับ จริง ๆ พวกหลักสิบเนี่ยบางทีอาจจะไปเจอฟิล์มที่ไม่ใช่กระจกด้วยซ้ำนะครับ อาจจะเป็นพลาสติก แย่ที่สุดก็เป็นพวกพลาสติกเลยนะครับผม ซึ่งกระจกนิรภัยเนี่ยคำว่านิรภัยเนี่ยมันก็จะต้องมีการผ่านกรรมวิธีในการผลิตนะครับ ในการอบแข็ง ให้มันแข็งกว่ากระจกปกตินะครับ สามารถป้องกันได้อย่างดีนะครับผมซึ่งผมก็ได้ลองจำแนกความแตกต่างของกระจกแต่ละแบบมาประมาณ 6 ข้อนะครับทำให้ที่มันทำให้ราคาเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ ข้อที่1นะครับที่ทำให้แบบราคาเนี่ยมันมีการแตกต่างกันนะครับ ก็คือเรื่องของแหล่งที่มาของกระจกนะครับของวัสดุกระจกหรือ raw material เนี่ยมันมาจากประเทศอะไรมาจากบริษัทอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อเมริกา ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าจีนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ทำให้ราคาของกระจกที่นำมาจำหน่ายในราคาปลีกเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นไปตามแต่ละประเทศด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจะเป็นบริษัท Corning นะครับผมที่ทำกระจกให้ iPhone นะครับแล้วก็อาซาฮีนะครับก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำกระจกนิรภัยอย่างเงี้ยครับผม ก็ล้วนแล้วแต่ทำให้ราคาเนี่ยแตกต่างกันอยู่นะครับ ข้อ2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการอบแข็งนะครับผมคือกระจกเนี่ยจะต้องผ่านกรรมวิธีการอบแข็ง หรือว่าทำให้กระจกเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับ โดยการอบเนี่ยมันก็จะมีเป็นระยะเวลากับจำนวนรอบนะครับผมยิ่งมีการอบนานนะครับ กระจกก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ซึ่งต้นทุนในการผลิตมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ราคาของแต่ละแบรนด์เนี่ยหรือแต่ละกระจกแต่ละแบบเนี่ยต่างกันนะครับ ข้อ3นะครับก็เป็นเรื่องของสารเคลือบผิวฟิล์มนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ฟิล์มแต่ละชิ้นแต่ละยี่ห้อเนี่ยแตกต่างกันนะครับในเรื่องของการ touch screen อันไหนลื่นมากลื่นน้อยนะครับมาจากเรื่องของการเคลือบผิวฟิล์มทั้งนั้นนะครับหรือรวมไปถึงการเคลือบพวก oleophobic hydrophobic นะครับที่จะในเรื่องของการกำจัดคราบน้ำคราบน้ำมันเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้ราคาฟิล์มเนี่ยแตกต่างกันอยู่เช่นกันครับข้อ4นะครับก็เป็นเรื่องของเกรดกาวที่เอามาใช้ ติดตั้งนะครับผมถ้ากาวดีๆเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราวางไปเนี่ยมันก็จะแบบกระจกมันจะไล่ฟองอากาศเองนะครับอันนี้ก็ถือเป็นกาวที่ดีมีคุณภาพนะครับแต่ถ้าเกรดกาวที่แย่ๆหน่อยหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเราก็อาจจะต้องมานั่งไล่ฟองกันโดยใช้มือไล่นะครับหรือในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีกาวที่เป็นลักษณะกาวกันกระแทกด้วยซ้ำนะครับทำให้ฟิล์มเนี่ยแกร่งขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวกอริลล่านะครับตัวนี้ที่เป็นแบบชั้นกาวพิเศษที่แบบใช้ในการกันกระแทกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ราคาของฟิล์มเนี่ยแตกต่างกันอยู่นะครับผม ข้อ5นะครับก็จะเป็นเรื่องของขนาดฟิล์มแล้วก็ตัว องศาความโค้งของฟิล์มนะครับที่ขอบนะครับจริงๆฟิล์มเนี่ยบางคนเขาจะเรียกแบบเต็มจอไม่เต็มจอนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคือไม่เต็มจอเนี่ยราคาจะค่อนข้างถูกกว่านะครับส่วนเต็มจอก็จะแพงกว่านะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยครับจอมันเป็นค่อนข้างเป็นจอตรงนะครับฟิล์มแบบไม่เต็มจอที่เขาทำแบบใสๆไม่มีขอบดำเนี่ย มันก็เอามาติดจริงๆมันก็คือเป็นฟิล์มแบบเต็มจอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยพวกฟิล์ม iPhone 7 iPhone 8เนี่ยหรือ iPhone 6เนี่ยครับมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะระหว่างฟิล์มที่แบบไม่มีขอบดำกับมีขอบดำนะครับฟิล์มไม่มีขอบดำเนี่ยมันก็จะติดแล้วเหมือนไม่เต็มจอนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่า เลยเรียกว่าเป็นฟิล์มไม่เต็มจอเนี่ยแต่ว่าถ้ามาพูดถึงปัจจุบัน 14 เนี่ยหรือว่า ต่อไปถ้าเป็น iPhone แบบจอเรียบๆนะครับมันค่อนข้างจะไม่ต่างกันมากนะครับระหว่างแบบขอบดำกับขอบใสนะครับมันค่อนข้างจะเป็นเต็มจอเหมือนกันมันก็จะต่างกันแค่แบบเฉยๆครับว่าเป็นขอบดำหรือขอบใสเท่าที่ลองทาบกันดูเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยครับผมทีนี้เนี่ยในส่วนขององศาความโค้งที่ผมพูดไปนะครับก็คือมันจะมีแบบ 2.5D 2.75D แล้วก็ 3D นะครับยิ่งตัว D เยอะเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบการผลิตจะค่อนข้างยากกว่านะครับแล้วก็สวยงามกว่า ครับผมมันก็จะมีราคาที่สูงกว่านะครับอย่างที่เราจะเห็นเนี่ยพวกแบบงาน full frame ปกติเนี่ยก็จะราคาหนึ่งนะครับงาน 3D ก็จะแพงกว่าอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นสำหรับข้อ6นะครับก็เป็นเรื่องของคุณสมบัติพิเศษต่างๆนะครับในฟิล์มที่ผลิตออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใส่เรื่องของลดไฟฟ้าสถิตนะครับทำให้ฝุ่น ไม่เยอะในเวลาการติดตั้งนะครับรวมไปถึงผิวฟิล์มที่มีความแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มแบบด้านนะครับราคาก็จะ up ขึ้นมาหรือว่าฟิล์มแบบถนอมสายตานะครับ กันตัดพวกแสงสีฟ้าราคาก็จะ มีการแพงขึ้นมานะครับแล้วก็ยังมีแบบพวกลดแสงสะท้อนในที่แจ้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับหรือว่าเป็นฟิล์มกันเสือกฟิล์ม Privacy อะไรพวกนี้ครับก็ทำให้ราคาของฟิล์มเนี่ย มีความแตกต่างขึ้นมานะครับในเรื่องของคุณสมบัติพิเศษพวกนี้ครับผมก็ที่พูดไปทั้ง6ข้อนะครับก็เป็นเรื่องของการทำให้กระจกเนี่ยมันมีความ แตกต่างกันด้วยราคานะครับแต่สำหรับข้อดีของวัสดุที่เป็นกระจกแบบนี้นะครับมันก็คือ1เลยเนี่ยค่อนข้างใสนะครับ2ก็คือกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆนะครับหมายความว่ามันกันตัวมันเองเนี่ยก็เป็นรอยยากด้วยนะครับไม่ใช่ว่าป้องกันหน้าจออย่างเดียวแต่ตัวมันก็เป็นรอยยากด้วยนะครับเอาคัตเตอร์เอากุญแจเอาเหรียญเนี่ยไม่ค่อยเป็นรอยนะครับผมแล้วก็การกันกระแทกเนี่ยก็คือดีมากๆนะครับแต่แค่ว่าเวลาตกเนี่ยมีโอกาสแตกได้นะครับก็จะต้องมาเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ว่ากระจกพรีเมียมหลายๆแบรนด์เนี่ยมันก็จะมีประกันแตกอยู่1ครั้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกระจกเดี๋ยวไปดูแบบที่3เลยครับ ก็สำหรับแบบที่3นะครับแบบสุดท้ายนะครับชื่อว่าฟิล์มแบบ Acrylic นะครับหรือว่า PMMA นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่มาแรงตัวหนึ่งนะครับมันจะมีบางแบรนด์ที่เขาใช้วัสดุแบบนี้สร้างชื่อให้กับแบรนด์ตัวเองด้วยซ้ำนะครับสำหรับฟิล์มกันรอย iPhone นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Rhino Shield นะครับ 3D Impact ยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็ X1 Xtreme อะไรพวกนี้นะครับก็จะสร้างชื่อจากฟิล์มวัสดุผิวแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาตอบโจทย์ลูกค้าหรือผู้ใช้เนี่ยที่ต้องการ feeling คล้ายๆกระจกนะครับแต่ว่าไม่ชอบให้มันแตกเปราะง่ายเหมือนกระจกนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันจะไม่แตกนะครับ มันทุบยังไงมันก็ไม่แตกเอาลองเอาค้อนมาทุบที่เห็นใครรีวิวกันไปเนี่ยมันก็จะไม่แตกนะครับผมแต่ว่าข้อดีคือให้ feeling ที่ใกล้เคียงกับกระจกด้วยนะครับผมสำหรับแบบ Acrylic หรือว่า PMMA เนี่ยนะครับก็คือใครที่ชอบความบางเบานะครับเหมือนกระจกก็คือตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับคือไม่แตกหักได้เหมือนกระจกด้วยนะครับแต่มันก็จะมีจุดสังเกตในเรื่องของข้อด้อยอยู่จุดหนึ่งนะครับที่ผมลองทดลองเนี่ยก็คือเรื่องของรอยขีดข่วนที่ตัวผิวของมันเองนะครับถ้าเราลองเอากุญแจเอาเหรียญเนี่ยขูดไปนานๆนะครับมันก็อาจจะเกิดรอยได้นะครับพอขูดไปนานๆสารเคลือบเริ่มหมดเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดรอยที่ผิวได้นะครับเมื่อเทียบกับแบบกระจกนิรภัยนั่นเองนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกฟิล์ม iPhone นะครับที่ผมมาจำแนกตามประเภทของวัสดุที่เอามาใช้ผลิตฟิล์มนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Hydrogel กระจกนิรภัยแล้วก็ Acrylic นะครับผมก็ลองเลือกกันได้ตามความชอบของแต่ละคนหรือว่าการใช้งานของแต่ละคนนะครับใครชอบแบบเบาบางก็คือ นะครับราคาไม่แพงนะครับใครชอบความใสกิ๊กรอยขีดข่วนไม่มีใสตลอดเวลาก็ไปเลือกแบบกระจกนะครับเกรดดีๆหน่อยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบแบบ กึ่งๆอยู่ตรงกลางนะครับเบาบางแต่ว่า feeling เหมือนกระจกแล้วก็ไม่แตกครับก็ลองแบบ Acrylic หรือ PMMA นะครับแล้วแต่ชื่อของแต่ละแบรนด์จะเรียกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้ จะมีเรื่องของพื้นผิวของฟิล์ม iPhone ในแต่ละแบบเนี่ยเดี๋ยวไว้มาทำในคลิปหน้านะครับฟิล์มแบบ Privacy ฟิล์มแบบประเภทต่างๆคุณสมบัติพิเศษต่างๆเดี๋ยวเรามาดูในคลิปหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ